วันก่อนเราได้เห็นคุณพ่อจันทาลงวังอยู่หลัดๆนะครับได้เห็นอยู่ได้คุ้นเคยสนิทสนมนะครับเพราะว่าก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนี่ย ก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะครับ ภรรยาของท่านได้เล่าให้ฟังว่า ไปจักไปซอยผือไห่ ไปซอยผือไห่ไปจักผือไห่เอามาตาก เพื่อที่จะเอาไป ทอเสื่อนะครับ ซึ่งก็เราก็รู้กันดีว่าจักผือหรือสร้อยผือเนี่ยนะครับทำยังไง รู้สึกว่าเหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ไผนี่
ก็ไปนอนนะครับ พอนอนแล้วก็ไม่ได้ตื่นมาอีกนะครับ ก็ถือว่าไปสบาย นะ ก็ถือว่าสบายครับแต่ก็ ปุถุชนอย่างพวกเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเรื่องของอย่างนี้นะครับเรื่องความตายเนี่ยเป็นเป็นมหันตภัยที่ มนุษยชาติกลัวมากที่สุดครับ เพราะว่ากลัวความตาย นะครับเพราะเราไม่รู้ว่า เมื่อเสียชีวิตไปแล้วตายไปแล้วเนี่ย โลกหลังความตายเป็นยังไง นี่เราไม่รู้กันนะครับ เมื่อไม่รู้ก็ ต้องกลัวเป็นธรรมดานะครับเสร็จแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็มักจะ ทำตามความเชื่อ ประเพณีของแต่ละศาสนาจะไม่เหมือนกันนะครับ แม้แต่ศาสนาเดียวกันก็ความเชื่อทางศาสนาก็จะต่างกันนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่น ศาสนาพุทธ ของเราเนี่ยถ้าเป็นนิกายมหายานแถวทิเบตเนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แถวทางโน้นก็จะไม่มีการ ไม่มีเผาไม่มีฝัง นะครับสัปเหร่อก็จะแบกเอาศพเนี่ย ขึ้นไปบนยอดเขาสูงๆแล้วก็จะไปเฉือนเนื้อออกเป็น ชิ้นๆนะครับโยนให้แร้งกินนะครับ สุดท้าย แร้งที่เป็นจ่าฝูงก็จะได้กินมันสมอง ผสมกับกระดูกป่นนะครับนั่นคือสัปเหร่อก็จะทำอย่างนั้นทั้งหมดนะครับเพราะว่าทิเบตเป็นเมืองที่หนาว หนาวมาก ไม่มีกลิ่นนะครับ ศพ คนเราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเป็นเดือนก็ยังสามารถที่จะ รักษาความ รักษาสภาพเอาไว้ได้เหมือนเดิม ไม่มีกลิ่น นะครับสัปเหร่อก็จะแบกได้ นะครับหามได้อุ้มได้ นะครับสัปเหร่อก็จะทำได้อย่างถึงขนาดนั้นนะครับ ท่านต้องการอยากจะล้างหน้าศพนะครับ แล้วก็ปลงสังเวชนะครับ ให้เห็นเป็นความเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะ ทนอยู่ในสภาพเดิมได้ครับ ร่างกายมนุษย์เป็นทุกข์เพราะว่า ไม่อยู่ในสภาพเดิม ทนอยู่ในสภาพอย่างนี้อีกไม่ได้นะครับคำว่าทุกข์เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นอนัตตา อนัตตานี่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะครับ ก็คือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ซากศพที่เรามองเห็นเมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ครับ คือดินน้ำลมและไฟ ขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญา สังขารและวิญญาณ เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันไม่สมประกอบกันแล้วก็จะ ทบเท้าลงแผ่นดินหรือล้มลงนะครับ ก็กลายเป็นซากศพ ไม่ช้าไม่นานก็จะสลายไปนะครับ นี่คือความเป็นอนัตตาไม่ใช่รูปไม่ใช่ร่าง แต่มันสิ่งหลายๆอย่าง